สวัสดีครับ วันนี้เพื่อนเกษตรปากช่องจะมานำเสนอการวางระบบน้ำพื้นที่ 20 ไร่นะครับ แปลงนี้จะเป็นแปลงตัวอย่างนะครับ ที่ทางร้านเพื่อนเกษตรได้จัดสินค้าและมานำเสนอวางระบบให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบคาวิตี้นะครับ ก็คือแรงกดจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ โดยการไม่ใช้ปั๊มเลยนะครับ การขยายของเราคือจะเป็นท่อเมน PVC 4 นิ้วนะครับ แล้วก็ซอยย่อยท่อรองประธานจะเป็น 2 นิ้วนะครับ แล้วก็หัวสปริงเกอร์จะเป็นขนาด 6 ขุนนะครับ ทั้งหมด 20 ไร่นี้ก็จะเป็น solenoid ทั้งหมด 17 โซนนะครับ แบ่งออกเป็น solenoid 2 นิ้วนะครับ ก็จะแบ่งเป็นจุดๆ แต่ละจุดก็จะใช้ลักษณะคือสปริงเกอร์หัวเวียง หัวใบไม้เราขนาด 4 หุ่น 6 หุ่นนะครับ ที่ทำน้ำอยู่ที่ 500ถึง900 ลิตรนะครับ เพราะหลักการทำงานพวกนี้เราจะไม่เน้นปั๊มนะครับ จะใช้แรงกดจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำก็คือ การไหลเวียนของน้ำที่มีแรงดันครับ พื้นที่ 20 ไร่ตัวนี้นะครับ แหล่งน้ำนะครับก็จะมาจากน้ำบาดาลนะครับ เติมใส่สระนะครับ แล้วก็จากสระนะครับ จะเติมใส่ถังแชมเปญซึ่งจะอยู่ประมาณ 20 คิวถึง 30 คิวนะครับ แรงกดจะปล่อยลงมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ แล้วก็กระจายตามท่อเมน 4 นิ้ว แยกซอยเป็น 2 นิ้ว และรีดเป็น 6 ขุน เพื่อที่เลี้ยงสปริงเกอร์ทุกหัวให้ใช้ได้นะครับ แต่ทุกอย่างก็จะใช้เป็นลักษณะเป็นโซนนะครับ ทั้งหมดมี 17 โซนก็จะแบ่งเป็นโซนใช้ต่อวันเอานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจวางระบบน้ำสามารถปรึกษาได้ทางร้านเพื่อนเกษตรปากช่อง หรือ add ไลน์เพื่อนเกษตรปากช่องนะครับ สามารถติดต่อข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook เพื่อนเกษตรปากช่องสำหรับวันนี้กับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ